สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล FA ครับฤดูกาล 2024-2025 ครับ นัดนี้พาคุณผู้ชมมาที่สนามสิโนรงสเตเดียมคุณผู้ชมครับ สนามรังเหย้าของทางสุรินทร์ซิตี้ครับ เปิดถิ่นทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ ในสนามที่เรียนแจ้งไปนะคุณผู้ชมครับ นัดนี้ก็จะเป็นการแข่งขันสุดสนุกสุดมันครับ Pro Evolution 2021 วันนี้เป็นตัวเกมให้คุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ส่วนการแข่งขันจริงในนัดนี้แข่งขันในวันพุธที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2568 คุณผู้ชมครับเอาทางฝั่งสุรินทร์ครับระบบ 4-3-3 ครับทีมดังจากไทยลีก 3 ครับนำทัพโดยทางวัฒนพลนะครับยังมีภูมินทร์แล้วก็มีทางภูมิระพีนะครับ นักเตะที่พร้อมจะท้าดวลทีมไทยลีก 1 อย่าง บีจี ปทุมครับระบบ 3-5-2 ครับวันนี้มีการ rotation เริ่มตั้งแต่ที่ณัฐพงษ์ขจรมาลีนะครับผู้รักษาประตูครับส่วนแดนหน้าให้โอกาสในส่วนของชนานันท์ป้อมบุปผานะครับส่วนหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงพรุ่งนี้ครับกำลังใจสุดสำคัญในนัดนี้คุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกตรงนี้รอบ 16 ทีมสุดท้ายช้าง FA ครับเริ่มขึ้นแล้วคุณผู้ชมครับ สุรินทร์ซิตี้มาในชุดสีเหลืองนะครับบุกจากซ้ายมาขวานะครับส่วนทาง บีจี ปทุมมาในชุดสีน้ำเงินครับบุกจากขวามาซ้ายสุดมันกันตรงนี้ที่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกไปลุยไปสนุกกันครับ เอา บีจี มาในชุดสีน้ำเงินครับเอาบอลบีลุยเข้ามาสุรชาติ โดนตัดบอลไป สุรินทร์มีตักโด่งเข้ามาครับเอ็นดีเย่เก็บบอลได้ บอลไหลซ้ายมาถึงกฤษดากาแมน เดี๋ยวฟานดอลเลาะผลงานดีกับทางทีมชาติไทยนะครับในฟีฟ่าเดย์รอบที่ผ่านมานะครับ เอาแล้วดูกันตรงนี้ต่อครับณัฐพล ตักบอลหยอดโด่งๆมาโกมิสโอ้โหดูแนวรับของ บีจี สูงใหญ่กันทั้งนั้นเลยครับ โกมิสให้ไมเดฟาน ย้อนมาที่ NDIA บอลที่ตรงนี้ครับอิซานฟานเด ผ่านบอลมาฝั่งขวาสุรชาติสารีพิมพ์ครับ ผู้เล่นสารพัดประโยชน์ไหวเก๋าครับมีดีไซก้อยมาสัญชัยย้อนคืนมาชนะทิพย์ โอ้บีจี โอ้ของบอลเข้าใส่เลยครับ เอาบอลหยอดมาตัวนี้มาออกหลังไปครับ คุณผู้ชมท่านใดเคยไปเชียร์ที่สนามศรีนรงค์กันบ้างครับ <laughs> ที่ พี่น้องทางสุรินทร์นะครับก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีแฟนคลับช่องของ Football Gaming TM16 รวมทั้งแฟนคลับของพี่น้องจังหวัดปทุมธานีด้วยนะครับทั่วประเทศไทยเลยแล้วกันคุณผู้ชมโอ้โหเอามาเชียร์ฟุตบอลไทยสุดสนุกกันครับคุณผู้ชม ลุยต่อตรงนี้ครับสัญชัยมีให้มาชนะนันป้อมบุภาขอกดโอ้โหติดบล็อกครับติดบล็อกแล้วตัวนี้สกัดทิ้ง จังหวะมงย้อนไปครับอิรฟานดะเลาะ อิรฟานจ่ายปั๊มบอลมาติดชนะทิพย์เอาละครับลุยต่อแม่แต่ไม่ผ่านพอถึงตรงนี้ชิสนุพงศ์ ให้มา แนวลึกครับภูมิระพีซ้ายถึงวัฒนพลครับ โอ้จังหวะจ่ายไปติดโอ้เอ็นดีเย่ อิรฟานดอเลาะวันนี้ยืนโอ้คัดท้ายในส่วนของแดนกลางคุณผู้ชมครับโอ้โหคุมจังหวะ เอาเดี๋ยวดูครับบทบาทตรงนี้ จะเป็นอย่างไรโอ้จังหวะสกัดทิ้งตรงนี้บอลออกข้างไปครับ ในส่วนของสุรินทร์ซิตี้เนี่ยอันดับตารางคะแนนก็โอ้น่าสนใจครับคุณผู้ชม อยู่ในทาง อันดับที่ 9 นะครับผลงาน5นัดล่าสุดก็ ยังไม่ชนะในรอบ 5 นัดนะครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดใน แพ้ไป 2 นัดคุณผู้ชมครับ โอ้แล้ว 1 นัดล่าสุดก็เป็นการพ่ายแพ้ไปนะครับ โอ้ก็แพ้ต่อทางทีมสุรนารีไป 1-0 นะครับเอาเป็นกำลังใจให้กับทางสุรินทร์ซิตี้นะครับ มาทางฝั่งของ BG ปทุมยูไนเต็ดบ้างครับผลงานตารางคะแนนของพวกเขาเนี่ยอยู่อันดับ 3 ของไทยลีกนะครับมีอยู่ 49 แต้ม5นัดล่าสุดนี่ไม่แพ้ใครครับ ก็แบ่งเป็นเสมอ 1 นัดที่เหลือ 4 นัดชนะเลยครับแล้วนัดล่าสุดก็เพิ่งไป ได้ประตูชัยจากราเนียลมา 1-0 ครับโอ้โหโดยทางราเนียลแล้วย้อนตรงนี้อมรเทพ โดนไปเหลืองไปแล้วครับ จังหวะที่ชนะทิพย์ครับ มีดึงจังหวะม้วนมาแล้วโอ้โหมีบริเวณใบหน้าชนะทิพย์โอ้โห ล้มกองไปเลยครับ 27 นาทีผ่านครับยัง 0-0 จังหวะตัวนี้โมงสกัดออกมา สุรชาติสารีพิมพ์ เก็บบอลมาที่อิกซานฟานดี้ มีปั๊มบอลตรงนี้กัน โอ้โหแล้วโดนฉกแล้วครับ ภูมิระพี ย้อนหลังมาสุรศักดิ์ บอลดีตรงนี้ตวัดกลับมากฤษณพัฒน์ โอ้ตักหยอดมาตัวนี้ลูโกมิส ยังอ่านเกมแนวรับได้ดีอยู่ครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปยัง 0-0 ครับที่สนามศรีนรงค์สเตเดียมครับ อิกซานฟานเด จิ้มขวามาชนะทิพย์ แล้วอัดตรงนี้กองผู้สินเห็นว่าไม่ได้เปรียบเป่าให้ทาง BG ครับ โอ้แล้วการตัดเกมของทางสุรินทร์ซิตี้เริ่มมาทีขึ้นเรื่อยๆครับ ดูอิกซานครับแต่หลบไปหนึ่งครับโอ้แต่คนไม่ผ่านครับโอ้โห ล้มไปเลย มาลูกฟรีคิกครับกฤษดากาแมนยืนกับทางโนสุดะเล่นเองครับโอ้โหซัดไปติด โอ้กำแพงตัวนี้ ดูครับจังหวะมีฉลับครับแต่บอลออกหลังก็ ยังเป็นโอกาสที่เล่นลูกเตะมุมได้อยู่ครับ คุณผู้ชมเป็นแฟนคลับทีมใดกันบ้างครับคอมเมนต์มาบอกแอดมินกันหน่อยครับโอ้โห เอาเลยต่อโกเมสขวางสนามมาชนะทิพย์ครับ โอ้วันนี้แนวรับของทางสุรินทร์ซิตี้ก็ถือว่ามาได้ดีเลยนะครับ อิรฟานโอ้โหตัดเกมอีกแล้วครับต่อเนื่องเลยตรงนี้ผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกตั้งเตะต่อครับดูจังหวะนี้ครับ จะ เปลี่ยนไปทางฝั่งขวาครับแต่ โอ้ไม่ยอมให้ขึ้นเกมง่ายๆครับสำหรับสุรินทร์ครับ นัดนี้ถ้า มีลุ้นคว้าชัยชนะตรงนี้ได้นี่ก็โอ้โหรอบ8ทีมสุดท้ายนี่ก็ โอ้เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันแล้วดูครับตั้งเกมสวนมาเลยครับภูมิระพี โอ้โยกออกขวาครับโอ้ตรงนี้ทำได้ดีครับโอ้โยนตรงนี้ไปแต่ ว่าไปติด บริเวณ ลำตัวกฤษดากาแมนครับออกหลังไปครับ วสินทร์วรพีครับปั่นโค้งเข้ามา เอาเลยครับ เป็นช่วงเวลาของสุรินทร์บ้างภูมินกดซ้ายตรงนี้ฉลับอ้าวอิรฟาน เอาแล้วยังไงครับโอ้โห จังหวะเตะสกัด อุ้ยดูครับเกือบไม่เข้าใจกันแล้วสวนตรงนี้มาเลยโอ้โหสุรินทร์มีทีเด็ดเหมือนกันครับ อู้ดูจังหวะเหมือนไม่มีอะไรครับเนี่ยครับไปเตะแล้วนี่โอ้โหยังดีบอลยังไม่ปลิ้นเข้าประตูครับโอ้ดูครับแล้วเนี่ยครับสวนมาอีกทีนึงเต็มเลยครับ โอ้มีป่วนเหมือนกันครับทางแนวรับ BG ปทุม นี่เลยครับคุณผู้ชมครับเสน่ห์ของฟุตบอลถ้วยครับ สนุกและมันแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืม Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยครับ เอาเลยต่อครับตัวนี้กฤษณพัฒน์ ตักโด่งมา ดูโกมิสแกสูงใหญ่จริงๆคุณผู้ชมครับ เรียนแจ้งคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับแข่งขันจริงเนี่ยแข่งขันวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะครับ 18 นาฬิกาตรงครับศรีณรงค์สเตเดียมหรือสนามกีฬาศรีณรงค์นะคุณผู้ชมครับ ก็แฟนคลับฟุตบอลไทยก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในวงการกีฬาฟุตบอลไทยเราไปในตัวด้วยครับคุณผู้ชมครับ เอาท้ายครึ่งแรกทดเวลาเท่าไหร่1นาทีมาแล้วครับ scoreboard ขึ้น โอสุดะ เก็บบอลได้อย่าง 0-0 นะครับตรงนี้คุณผู้ชมอิโดฟานให้มากฤษดากาแมน แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกก่อนครับยัง 0-0 ครับที่สุรินทร์ซิตี้ยังเสมอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับ มาครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ครึ่งเวลาหลังมาแล้วครับคุณผู้ชมครับยัง 0-0 ครับที่สนามกีฬาศรีณรงค์ครับเจ้าบ้านทางสุรินทร์ยังเสมอกับทาง บีจี ปทุมอยู่ครับ อ้าว ลุยกันต่อครับกฤษดากาแมน กติกาของช้าง FA ครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับถ้าจบ 90 นาทีเนี่ยก็จะมีการต่อเวลานะครับถ้ายังทำอะไรกันไม่ได้ 15 นาทีนะครับแล้วถ้า30 นาทีในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับทั้ง2ครึ่งนี้ อย่างเสมอกันอยู่สุดท้ายต้องตัดสินกันที่การดวลจุดโทษนะครับคุณผู้ชม นี่คือเสน่ห์ของฟุตบอลถ้วยครับ อ้าวเดี๋ยวรู้เลยครับ เอา 45 นาทีในครึ่งเวลาหลังใครจะทำได้ดีกว่ากัน รอบ 8 ทีมสุดท้ายรออยู่ครับโอ้โหภูมิระพี หมุนบอลมาตรงนี้ครับย้อนขึ้นหลังมาครับโกเมน ลุยต่อครับแหมจังหวะบอลจะเปลี่ยนแกนตรงนี้ มาลึกออก หลังไปครับ โกมิสครับ ให้มาโนสุดะ บีจี ปทุมตั้งเกมของตัวเองกฤษดากาแมน จังหวะตักโด่งลึกมาครับอ้าวแล้วราเนียลมีลงมาแล้วจ่ายตรงนี้ราเนียลกดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห super sub ครับ ครึ่งหลังครับเป็นทาง โอ้โหดูครับเพิ่งเปลี่ยนตัวมาหยกๆวันนี้จะแทบสัมผัสบอลครั้งแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับ โอ้แล้วราเนียล โอ้ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ 1-0 ครับ ดูการโหม่งเช็ดมาแล้วโอ้ยดูครับไปเข้าทางราเนียลครับแปะคืนหนึ่งจังหวะแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งครับ โอ้โห 1-0 เลยครับบีจี ปทุมทีมเยือน โอ้ขึ้นนำก่อนเลยครับดูสุรชาติครับวันนี้แปะบอลมาพอเหมาะพอเจาะแล้วกดเลยครับ โอ้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ 1-0 ที่ บีจี ครับทีมเยือน โอ้บุกมาก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ อ้าวจังหวะตรงนี้กฤษดากาแมน ไหลซ้ายมาครับ สัญชัยนนศิลา อ่อนยอดโด่งเข้ามาครับโกเมน ภูมินให้อดิศร เล่นกับทางบุญเลิศครับ ขวามา ภูมิระพีบุญมา จังหวะบอล ดึงโยกแล้วขอลองหยอดมาหน่อยโอ้ครั้งนี้เข้ามือทางณัฐพงษ์ขจรมารีครับ ลุยต่อครับสุรชาติสารีพิมพ์ แปขวามาราเนียล อู้จ่ายไปติดภูมินครับ บอลโด่งๆตัวนี้เอ็นเดียเย่มงสะบัดย้อนขึ้นหลังมาที่โกมิสครับ ชนะทิพย์สงกสิน ให้มา โนสุดะ สายของสัญชัย ชนะนันท์ป้อมบุปผา เอาเลยครับ จังหวะย้อนมาสัญชัยครับโยนมาราเนียวโอ้โหมีได้ขึ้นฟาด สวยๆเหมือนกันครับ โอ้ เอาบอลมีโยนมีหยอดตรงนี้เข้ามา เอาเลยครับขวาของสุรชาติสารีพิมพ์ มีแปรกระแทกเข้ามาราเนียล ย้อนมาสุรชาติ ไม่เร่งแล้วครับทาง BG สุรชาติสารีพิมพ์หาช่องโยนตรงนี้โอ้โหเอาแล้วมงผิดเหลี่ยมตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-0ครับ โอ้ยเราดูโอ้ตรงมาปลอบเพื่อนเลยครับโอ้โหดูจังหวะฟุตบอลครับ ว่าดูสุรชาติสารีพิมพ์ครับหาจังหวะจะโยนเข้าไปพักใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้แล้วตักมาตรงนี้โอ้ตั้งใจจะสกัดครับโอ้โหดูครับ บอลพุ่งผิดเหลี่ยมครับเข้าประตูตัวเองไปครับ โอ้ดูจังหวะที่ตักขวาตรงนี้ครับผู้รักษาประตูออกมาแล้วไม่เจอบอลด้วยครับโอ้แต่ตรงนี้ มาอีกทีหนึ่ง โอ้โหดูครับ เอาเป็นกำลังใจให้ครับ โอ้แต่ตัวนี้เป็น 2-0 แล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้กฤษณพัฒน์ โอ้โหดูจังหวะทำเข้าประตูตัวเองตรงนี้ ยังมีโอกาสครับ 2-0 โอ้ส่วน BG โอ้เล่นได้ง่ายเล่นได้สบายขึ้นเลยครับ จังหวะตักมาตรงนี้กฤษณพัฒน์ป้ายคืนมา ธรณิน อดิศร พาบอลมาเองแล้วตรงนี้ภูมินครับโอ้โหบีจีต้องระวังด้วยนะครับ ว่าในช้างเอฟเอคัพเนี่ยพวกเขาเคย ล้มยักษ์ไทยลีก1มาแล้วครับนั่นก็คือช่วงเวลาที่ พวกเขาเคยเอาชนะทางเชียงรายไป 2-0 ด้วยนะครับ อ้าวแล้วตรงนี้มาแล้วครับอดิศรตัดเข้าในมาขวางสนามมาแปยัดตรงนี้โอ้โหเนี่ยครับอย่างที่เรียนไปต้องระวังครับ โกเมน ตักโด่งเข้ามาครั้งนี้ลึกไปถึงทางณัฐพงศ์ครับโอ้มีป่วนเหมือนกันครับแนวรับของ BG เอาสุรชาติให้มาชนะทิพย์ ขวาของสุรชาติสารีพิมพ์ ครั้งนี้ณัฐพลไม่ยอมแล้วครับดักได้ แล้วไม่ถึง10นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บ ภูมิน ขอเล่นกันตัวนี้ราเนียลแปรยัดมาชนะนันท์ป้อมบุปผาครับ จะฝากซ้ายตรงนั้นโอ้โหไม่มีผู้เล่น BG ครับ มีคู่ที่น่าสนใจ ที่ช่องเราจำลองการแข่งขันด้วยนะครับในช้างเอฟเอคัพยังมีทรูแบงคอกเจอกับทางเมืองทองคุณผู้ชมครับแล้วที่สำคัญยังมีคู่บุรีรัมย์เจอกับในส่วนของทาง เชียงรายด้วยโอ้คุณผู้ชมก็อย่าลืมเข้ามารับชมด้วยนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้เต็มที่นะครับคุณผู้ชมครับ อ้าวลุยต่อครับบอลตักโด่งตรงนี้ขึ้นมา โนสุดะให้มาสัญชัย สัญชัยเติมซ้ายมาบอลที่บางเหลี่ยมครับ สัญชัยนนศิลา 87 นาทีผ่าน โอ้โหสุรศักดิ์ตัดบอลได้ครับ ท้ายเกมแล้ว ทดเวลาเท่าไหร่ครับตรงนี้คุณผู้ชม จังหวะโยนสาดดาวโด่งขึ้นมาโกมิส แม่เดี๋ยวโปรแกรมที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยว OBG พวกเขาจะต้องไปทำศึกใหญ่นะครับไปเยือนบุรีรัมย์วันที่ 12 เมษายนพุทธศักราช 2568 นะครับ ก็ให้กำลังใจกันเต็มที่เลยนะคุณผู้ชมครับ เอาแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยครับ ทาง BG ปทุมสามารถเอาชนะทางสุรินทร์ไปได้ 2-0 ครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงหากคุณผู้ชมชื่นชอบในแมตช์นี้นะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ